ทำไมเรารักกันไม่ได้ทำไมคนเราต้องทะเลาะอก,กันเจ้าราชอาราจาปรากูอยากได้ชื่อทีผื่นมากไป <arent Kentucky> yeah, ใช่ครับว่าเกมนี้ผมปรับภาพต่ำสุดหมดแล้วนะย้ำนะว่าปรับภาพต่ำสุดแล้วอะแต่คือต่ำสุดก็ยังแหลกอยู่เลยสงสัยน่าจะเป็นคอมว้าวยูยูลูกสอง <c oughs> อ้าเอ้า,อา,อาเดินมาโดนระเบิดแล้วคุตายด้วย,ยนะนะเอ้าพาชเลย <c oughs> <c oughs> ใช่ตัวล้มหัวแล้วน่าเกลียดมากไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าเกลียดถ้าตัวล้มหัวหรอจริงๆแล้วอะ่วอะไ้ต่างมึงน่าเกลียด,ดยตตนี่ววะไปโอ้โหมึงโกงมากเลยอ่ะ

เอาตายเฉยฮ่าฮ่าก็จะก็เชื่อในเกมที่เสือว่างๆเลยไอ้เหี้ย่แต่ไอ้เราก็จะโยงไปยูกิโอให้ได้เลยจะว่าไปมันเลยราคาแล้วนื้อไหวใช่ไหม นีออออ่อะไรตัวม่องหัวเนี่ยยังเกลเลยถ้ามึงน่าจะปรับสักหน่อยนะแบบลองหัวแล้วทำอะไรไม่ได้อ,ดดอ่าเรากูมีมนี่ถังแก๊ะ ทีแดงเนี่ยเอาอสไนเฮ้ยกูโดนสไนขอสิงหน่อยเป็นไรมึงเป็นอะไรใช่สิที่บานมา This is going to get very interesting, very fast. Boom. Team is close to banking that win. I bet we'll see some defensive play out there now. Ah, yeah, me. That's a deposit for the big splash. Me oh, I love the smell of a fresh vault in the arena. Wow. Coins scattering absolutely everywhere after that elimination. Wow! Hold on, folks. A contested fish is a walking gold mine. It's either bank or bust for them now. Team account. กูมาโซเชียลไลฟ์เว้ยโตดกูมนสีวิไลของมันซีวิเลียนซีวิไลเซชันของผมอะบอกเลยว่าผมนี so ่ก็ก็ก็จะไม่รู้กูจะมออะไรผมรู้ปุจะโมดอะไรดีวะโอยอย่าทำร้ายกัน เป็นคนไนทยก็ไม่รักกันวะออกไปไม่ออกมานะเนี่ยโอ้

โอ้ข้อจแล้ว่าทำไมเปิดระเบิดเป็นเกียร์โอเคผม,ผมเชื่อคุณโลฮังก็ได้ตอนแรกก็คือแบบใจอีกใจหนึ่งอีกใจใจิตใจนึงอาจจะซื้อดีไหมโอเคเข้าใจแล้วนิ้วไม่ไม่ไปเรื่องไงวะ แกมึงว่ะแระเบิดโซนฮิวฮิวแบบทอดทอดฮิวทอดทอดจะต่อกกล้งอ้าวอ้าวอ้าวอาวอ้าวอ้าวอ้าอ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 าว แป้งเอ้าเอ้ผมโดนยิงผมโดนยิงเอ้า I get shot คาับคร่บครับ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจเล่นราคาเดี๋ยวตั้งใจเล่นราคาโอ้ยแฮปปี้บอกไม่ติดจ้าสแต็มเลยแฮปปี้ผมตั้งใจเล่นก็ได้ครับพี่ตั้งใจเล่นก็ได้ผมแต่ผมไม่อยากตั้งใจเล่นหรอกผมไม่ชอบตั้งใจเล่นเลย ตั้งใจได้แล้วเกมไม่ถูกเลยพี่ผมผมไม่อยากตั้งใจเล่นเลยพี่เยเดีเยวเดี๋ยวะเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวทีมชนะพี่เดี๋ยวทีมชนะพ,พี่เดี๋ยวทีมชนะผมเดี๋ยวทีมชนะผมก็เลยไม่ตั้งใจได้เลยเหตุผลนักคนนะเหตุผลแม่งคนน่ <c oughs> า,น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 านต่อยอ่ะ <c oughs> โอ้ cô ta, yeah, áp dụng đài ô rares chứ không thôi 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 หัวใจเธอเนี่ยม tamam ันเจ็บอ่ะมันโดนแทงอ่ะอ้าวแกมันตายแล้วไงมาทำใหู้มเธอแบบว่ารักอ่ะไอไม้ไม่ไม่คุยกับผมเลยแล้วก็คนทำเหต เกมมันแหลกๆหลปะใช่เกมมันแหลกๆอ่าจริงๆผมไม่ต้องถามก็รู้อะแต่คือมันเป็นมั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 นเป็นที่เกมครับมันเป็นที่เกมครับเกมอัพติมายส์ไม่ดีครับก็เกือกเกือกเกือกเกมอัพอัพอัพติมายส์ไม่ดีครับกูกูกูโทษเกมไปก่อนนคือจริงๆกูรู้แหละว่ามันมันมันเป็นที่คอมผมอผมผมเข้าใจอยู่ ว่าคอมผมมันกระจอกคอมพี่มันกระจอกโอ้โห มันไม่มีนี่ด้ยนะแบบว่าพวกแบบพวกแบบว่า,อาเอาอเขาเล่านะแบบวาไนะแบบเขาระวังไงอ่ะคืออ่าเก็บอาวุธแล้วมันจะมันจะวิ่งไวขึ้นอนะ่ะไม่มีไม่มีไม่มีเออเออ

เอ็มคกูอยูไ่ไหนโอ้ยเยอะทีเโอเค okay, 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 okay. โอเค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 สองพันสามโอเคโอเคโอเคอ้าวพีคพีคพีคแกแล้วแกแล้วกูกูุณไม่ดิ้วคุไม่เกิดคุณดิ้วให้เดียวรอแล้วกูบ๊ายบายไอ้เหี้ยมันคือระเบิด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 อ่ะ ไอแชกมายอ่ะมันแรงมากเลยนะแต่ว่าแต่ว่าแม่ลงมาอ้าวกูโ <c oughs> ดนอะไรอ่ะเฮ้ยหระโถตั้งห่างกันสี่วงอีกห้าพันสเตแมคือเราต้องทำให้ครบสี่หมื่นแง,งแล้วอย,อย่างนี้เราจะชนะได้ยังไง

เอาไครโดนระเบิดกวัวมันก็สรรหาโอ้โหโอ้โหเอ็นเกมเลยโอเคเอ็นเกมเลยไอ้ยัยเอ็นเกมเลยเอ็นเกมได้เลยโอเคโอเค ชนะครับชนะอีกแล้วไอ,อ้ะไอตอนนัวกับไอตอนไอตอนฝั่งชมพูเมื่อกี้เนี่ยมันคนนัวเลยวะผมนี่พวกพวกสตรีม,มพวกใช้สตรีมโขับ อ้าวสามทุ่มแล้วเหรอมึงไวามากเลยนะเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยพี่พี่เคลื่อนไหวเลยพี่เออเออเคลื่อนไวเลยทำไงอ้ยควดเราเราเราควรจะได้เกณฑ